6800万。
6800万いいですか？おざっす。
わかりやすいじゃないですか。
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับวันนี้ผมซื้อรถใหม่ครับผมรถใหม่ใช่ให้ดูให้ดู3 2 1ใช่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ว่ารถใหญ่เนาะใช่ใช่คิดว่าเท่าไหร่นะครับอันนี้คิดว่าเท่าไหร่อันนี้ใช่อันนี้มือสองครับผมこれ何万キロ走ってるんでしたっけ？ 6万キロでしたっけ？อันนี้นะครับมือสองนะครับวิ่งมาเท่าไหร่อะรวมกันแล้วก็6.4หมื่นกิโลครับผมใช่มือสองคิดว่าเท่าไหร่3 2 1จาก350,000ครับผม350,000เยนครับผมเยนไม่ใช่บาทเนาะถูกมากใช่ไหมข้างในนะครับข้างในเป็นยังไงบ้างใช่ญี่ปุ่นนะครับปกติอันนี้ <coughs> เรียกว่า軽自動車ครับผม軽自動車軽自動車คือ K คือเบาๆครับผมไม่ใช่ว่าใหญ่มากเนาะใช่ข้างในนะครับเป็นยังไงบ้างเจ๋งโอ้350,000บาทเนาะถูกมากเลยแล้วก็เจ้าของนะครับเจ้าของที่นี่เนาะที่นี่ใช้ดีมากครับผมใช่ยังไงครับทุกคนที่นี่มือสองเลยว่าเท่มากเนาะเท่มากเลยว่าน่ารักมากเลยข้างในนะครับใช่อันนี้นะครับไม่มีเนาะไม่มีแต่ว่าอันนี้นะครับบริการครับผมฟรีครับผม <laughs> ใช่ใช่ผมคุยกับเจ้าของแล้วก็ช่วยทำอันนี้ให้หน่อยเมื่อก่อนนะครับอันนี้ไม่มีแต่ว่าผมนะครับมีลูกใช่ไหมก็เลยผมนะครับทำชีตอันนี้ครับผมใช่ยังไงครับทุกคนแจ้งข้างในนะครับที่นั่นนะครับที่นั่นข้างหลัง <laughs> ก็มีกระเป๋านะครับจังยังไงครับทุกคนให้ดูให้ดู今日は車を買いました。はい。これと中古ですね。มือสองคือ中古ですね。鈴木ใช่ใช่อันนี้นะครับยี่ห้อ鈴木鈴木ですね。名前はアルトって言います。อันนี้ชื่อアルトครับผมคือชื่อรุ่นเนาะใช่ครับคนไทยนะครับคนไทยชอบรถใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าถ้ารถใหญ่ก็ภาษีนะครับภาษีคือ税金税金ใช่ใช่แพงมากมากนะครับก็เลยผมก็อันนี้นะครับเล็กๆเนาะเลือกเล็กๆสีขาวๆนะครับเอ้ยน่ารักมากเลยขอบคุณครับもしタイ人の人が車買いたいって言ったら買えます？
僕話ができません。
<laughs>
通訳がいれば。
あ、通訳いれば僕でいいですか？あ、ใช่ใช่เขาบอกว่าถ้ามีคนไทยที่อยากซื้อรถยนต์นะครับถ้าผมนะครับแปลได้ก็ซื้อได้ครับผมใช่ใช่ช่วยบอกผมหน่อย <laughs> ありがとうございます。
ありがとうございます。
ありがとうございます。ขอบคุณครับยังไงครับทุกคนวันนี้นะครับเรียบร้อยครับหลังจากนี้นะครับผมขับรถกลับบ้านครับผมใช่อันนี้นะครับ350,000บาทครับผมถูกมากนะขอบคุณมากครับทุกคนเจอกันใหม่นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายまた次のビデオで。